ในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไม่มีใครสามารถ ร่างตามใจปรารถนาของตัวเองได้ อย่างที่จะเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง เพราะไม่ได้ร่างเก็บไว้ใช้ในบ้าน แต่เป็นการร่างเพื่อไปใช้กับคนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีกรอบ ของการร่างรัฐธรรมนูญ กรอบอันที่หนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือกรอบตามที่กำหนดไว้ ในมาตรา 35 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว ซึ่งบังคับอยู่ว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ จะต้องร่างให้ครบถ้วนเป็นไปตามนั้น ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือกรอบที่หนึ่ง กรอบที่สอง คือคสช.ในฐานะที่ เป็นผู้มีอำนาจรัฐาธิปัตย์ และภารกิจที่สำคัญคือจะต้องทำให้มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎกติกาของบ้านเมือง ผมก็ต้องถามไถ่ว่า แล้วคสช.มีกรอบหรือมีความคิดอย่างไร ซึ่งเมื่อคุยกันแล้ว ผมก็สรุปได้ 5 ประการ ประการที่1ก็คือให้ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นที่ยอมรับนับถือของสากล แต่ในขณะเดียวกันต้องสอดคล้องกับสภาพปัญหา ประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของประเทศไทยและคนไทย ที่มีอยู่หรือเป็นอยู่ 2. ให้มีกลไกที่มีประสิทธิภาพ ในการปฏิรูปและสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นให้ได้ 3. ให้มีมาตรการป้องกัน ไม่ให้การเมืองใช้อำนาจแสวงหาประโยชน์เพื่อตนเองและพวกพ้อง โดยใช้เงินแผ่นดินไปอ่อยเหยื่อกับประชาชนเพื่อสร้างความชอบธรรม โดยมิได้มุ่งหมายให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขในระยะยาว จนเกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างร้ายแรงและเกิดวิกฤต ที่หาทางออกไม่ได้ 4. มีแนวทางขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างได้ผล 5. ให้สร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน ในอันที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ และร่วมกันรับรู้และรับผิดชอบต่อความเจริญและการพัฒนาประเทศและสังคมโดยรวม